พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายน ระลึกถึงนักบุญชาลส์โบโรเมโอ พระสังฆราช บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรมบทที่ 12 ข้อ 5 ถึง 16 พี่น้อง แม้เราจะมีจำนวนมาก เราก็รวมเป็นร่างกายเดียวในพระคริสตเจ้าฉันนั้น โดยแต่ละคนต่างเป็นส่วนร่างกายของกันและกัน เรามีพระพรพิเศษแตกต่างกัน ตามพระหรรษทานที่พระองค์ประทานให้ ผู้ได้รับพระพรที่จะประกาศพระวาจา ก็จงใช้พระพรนั้นมากน้อยตามส่วนความเชื่อของตน ผู้ที่ได้รับพระพรที่จะรับใช้ก็จงรับใช้ ผู้ที่ได้รับพระพรที่จะสอนก็จงสอน ผู้ที่ได้รับพระพรที่จะตักเตือนก็จงตักเตือน ผู้ที่บริจาคก็จงบริจาคด้วยความเอื้อเฟื้ออย่างจริงใจ ผู้ที่เป็นผู้นำ ก็จงทำหน้าที่ผู้นำด้วยความเอาใจใส่ ผู้ที่แสดงความเมตตากรุณา ก็จงแสดงความเมตตากรุณาด้วยใจยินดี จงรักด้วยใจจริง จงหลีกหนีความชั่ว จงยึดมั่นในสิ่งที่ดี จงรักกันฉันพี่น้อง จงคิดว่าผู้อื่นดีกว่าตน อย่าเฉื่อยชา จงมีจิตใจกระตือรือร้นในการรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงมีความอดทนต่อความทุกข์ยาก จงภาคเพียรในการภาวนา จงเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือพี่น้องคริสตชนในยามขัดสน จงต้อนรับด้วยอัธยาศัยไมตรี จงอวยพรผู้ที่เบียดเบียนท่าน จงอวยพรเขาอย่าสาปแช่ง จงร่วมยินดีกับผู้ที่ยินดี จงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อย่ามักใหญ่ใฝ่สูง แต่จงยอมทำสิ่งที่ต่ำต้อยเถิด อย่าทะนงว่าตนฉลาด บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ 14 ข้อ 15 ถึง 24 เวลานั้น ผู้ร่วมโต๊ะคนหนึ่งได้ยินสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงสอน จึงทูลพระองค์ว่า ผู้ที่กินอาหารในพระอาณาจักรของพระเจ้าย่อมเป็นสุข พระองค์ตรัสกับเขาว่า ชายผู้หนึ่งจัดงานเลี้ยงใหญ่ และเชิญคนเป็นจำนวนมาก เมื่อถึงเวลางาน เขาส่งผู้รับใช้ไปบอกผู้รับเชิญทั้งหลายว่า เชิญมาเถิดทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ทุกคนต่างขอตัว คนแรกพูดว่า ข้าพเจ้าได้ซื้อที่นาไว้แปลงหนึ่งจำเป็นต้องไปดู จึงขออภัยที่มางานเลี้ยงไม่ได้ อีกคนหนึ่งพูดว่า ข้าพเจ้าซื้อโคไว้5 คู่ กำลังจะไปทดลองใช้งาน จึงขออภัยที่มางานเลี้ยงไม่ได้ อีกคนหนึ่งพูดว่า ข้าพเจ้าเพิ่งแต่งงานจึงมาไม่ได้ ผู้รับใช้กลับมารายงานทุกอย่างแก่นายของตน นายโกรธมากพูดกับผู้รับใช้ว่า จงรีบออกไปตามลานสาธารณะและตามถนนในเมือง จงพาคนยากจน คนพิการ คนตาบอดและคนง่อยเข้ามาที่นี่เถิด ผู้รับใช้กลับมาบอกนายว่า นายขอรับ ข้าพเจ้าทำตามคำสั่งของท่านแล้ว แต่ยังมีที่ว่างอีก นายจึงบอกผู้รับใช้ว่า จงออกไปตามทางเดินและตามรั้วต้นไม้ เร่งเร้าผู้คนให้เข้ามา เพื่อทำให้คนเต็มบ้านของเรา เราบอกท่านทั้งหลายว่า ไม่มีผู้ที่ได้รับเชิญคนใดจะได้ลิ้มรสอาหารของเรา
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระศรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ พระวรสารของวันนี้ยังอยู่ในหัวข้อเรื่องการเชิญมาทานเลี้ยง พระเยซูเจ้าทรงเล่าอุปมาเรื่องชายผู้หนึ่ง จัดงานเลี้ยงใหญ่ ไม่ได้ระบุว่าชายผู้นี้เป็นใครชื่ออะไร เขาเชิญคนเป็นจำนวนมาก แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ตอบรับคำเชิญ ชายผู้นั้นรู้สึกโกรธมาก จึงส่งคนใช้ออกไปเชิญคนยากจน คนพิการ คนตาบอด คนง่อยมาในงาน แต่ก็ยังมีที่ว่างอีก เขาจึงส่งคนใช้ไปเชิญทุกคนที่พบ ให้มาร่วมงาน เพราะเขาต้องการให้ห้องนั้นเต็มด้วยผู้คน ลูกานำอุปมาเรื่องนี้มาเล่าเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับชุมชนของท่านในสมัยนั้น ที่ประกอบด้วยคริสตชนที่เปลี่ยนมาจากการนับถือศาสนายิว และคริสตชนอีกจำนวนหนึ่ง ที่มีพื้นเพมาจากคนต่างศาสนา ถึงแม้จะมีความแตกต่างเรื่องเชื้อชาติ ชนชั้นและเพศ แต่พวกเขาก็เจริญชีวิตเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แต่ในชุมชนนั้นก็มีอุปสรรคและความยากลำบากไม่น้อย อันเนื่องมาจากกฎปฏิบัติเกี่ยวกับการชำระตนให้บริสุทธิ์ ซึ่งทำให้พวกยิวไม่ร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกับคนที่เคยนับถือศาสนาอื่น แม้เมื่อเปลี่ยนมานับถือคริสตศาสนาแล้ว ชาวยิวบางคนก็ยัง ถือธรรมเนียมนี้อยู่ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาที่เปโตรมีกับชุมชนที่เยรูซาเล็ม เพราะท่านได้เข้าไปในบ้านของโคเนเลียส คนต่างศาสนา และรับประทานอาหารกับเขา กิจการบทที่ 11 ข้อ 3 เพราะเหตุนี้ลูกาจึงได้นำคำสอนของพระเยซูเจ้าที่เกี่ยวกับการรับประทานอาหารมาเล่าให้ชุมชนของท่านฟัง เรื่องอุปมาที่เรากำลังรำพึงกันในวันนี้ เป็นภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นในชุมชนเหล่านั้น พระเยซูเจ้าเพิ่งเล่าอุปมาจบไปสองเรื่อง คือเรื่องการเลือกที่นั่งเมื่อไปในงานเลี้ยง กับการเลือกเชิญแขก ผู้ฟังของพระองค์บางคนที่ได้ยินเรื่องนี้คงจับประเด็นสำคัญที่พระเยซูเจ้าทรงสอนได้ จึงพูดว่า ผู้ที่กินอาหารในพระอาณาจักรของพระเจ้า ย่อมเป็นสุข ชาวยิวเชื่อว่าในพระอาณาจักรของพระเจ้านั้นจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ในโลกนี้ไม่มี เช่นความอิ่ม ความมั่งมี เมื่อคิดถึงความสุข พวกเขาก็มักคิดถึงงานเลี้ยง พระเยซูเจ้าทรงตอบบุคคลที่พูดเช่นนี้ด้วยเรื่องอุปมา ชายผู้หนึ่งจัดงานเลี้ยงใหญ่และเชิญคนเป็นจำนวนมาก เมื่อถึงเวลางานเขาส่งผู้รับใช้ไปบอกผู้รับเชิญทั้งหลายว่า เชิญมาเถิดทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ทุกคนต่างขอตัวอ้างว่า ตนเองได้ซื้อที่นาไว้แปลงหนึ่ง จำเป็นต้องไปดู อีกคนบอกว่าได้ซื้อโคไว้5 คู่กำลังจะไปทดลองใช้งาน ส่วนคนที่สามบอกว่าข้าพเจ้าเพิ่งแต่งงานจึงมาไม่ได้ อันที่จริงในแง่ของกฎหมาย ประชาชนก็มีสิทธิ์ไม่ตอบรับคำเชิญก็ได้ จากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 20 ข้อ 5 ถึงข้อ 7 แต่งานเลี้ยงก็ไม่ได้ถูกยกเลิก และการเชิญก็ยังดำเนินต่อไป เมื่อผู้รับเชิญไม่มานายรู้สึกโกรธ อันที่จริงก็เป็นความโกรธของพระเยซูเจ้าที่กฎเกณฑ์หลายกลายเป็นอุปสรรคกีดกันไม่ให้หลายคนมีโอกาสได้รับการต้อนรับ นายจึงสั่งคนใช้ไปเชิญคนจน คนตาบอด คนง่อย คนพิการมาในงาน บุคคลเหล่านี้โดยปกติก็เป็นพวกที่อยู่นอกสังคม เป็นพวกที่พวกยิวถือว่าไม่สะอาด การปฏิเสธของผู้รับเลือกจึงเป็นโอกาสดีสำหรับผู้ด้อยโอกาสที่จะได้รับพระพร แต่ก็ยังมีที่ว่างในห้อง นายจึงสั่งคนใช้ไปเชิญทุกคนที่ผ่านมาตามถนน เขาเหล่านั้นคือคนต่างศาสนาที่ถูกเชิญมานั่งร่วมโต๊ะอาหาร ในเรื่องอุปมาที่พระเยซูเจ้าทรงเล่า ทุกคนได้นั่งรอบโต๊ะ ทั้งยิวและคนต่างศาสนา ลูกาต้องการแสดงให้ชุมชนของท่านเห็นว่า ความคิดของการร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน แม้เป็นคนต่างศาสนา เป็นความคิดมาจากพระเยซูเจ้า หลังจากกรุงเยรูซาเล็มถูกทำลายในปีค.ศ. 70 ชาวฟาริสีเข้าปกครองศาลาธรรม พวกเขาเรียกร้องให้มีการปฏิบัติตามกฎบัญญัติอย่างเคร่งครัด ดังนั้นชาวยิวที่กลับใจเป็นคริสตชนจึงถูกขับออกจากศาลาธรรม เพราะพวกเขาถือว่าบรรดาคริสตชนจะทำให้ศาสนาของเขามัวหมอง และสิ่งนี้ก็เป็นสาเหตุของการแบ่งแยกระหว่างชาวยิวกับคริสตชนเรื่อยมา ที่ค่อยๆขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนำความทุกข์ทรมานอย่างมากมาสู่ชาวยิวที่กลับใจมาเป็นคริสตชน ดังจดหมายถึงชาวโรมบทที่ 9 ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ในคำอุปมาลูกาชี้ชัดว่า ชาวยิวผู้กลับใจเหล่านี้มิใช่เป็นบุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อประชากรของตน ตรงข้ามพวกเขาคือผู้ที่ถูกเชิญและตอบรับคำเชิญ พวกเขาเป็นชาวอิสราเอลแท้ ส่วนบุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์คือผู้ที่ไม่ได้ตอบรับคำเชิญ และไม่ต้องการยอมรับว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเมสสิยา ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน